อ่ะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับนะคะครูธัญรัตน์ดีรักษานะคะวันนี้สำหรับในรายวิชาการบัญชีต้นทุนหนึ่งนะคะ Cost Accounting นะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของนะคะวงจรบัญชีต้นทุนกันนะคะอ่ะอันดับแรกก่อนเลยนะคะเรามาดูก่อนนะคะว่าวงจรบัญชีต้นทุนนั้นนะคะ Mind Mapping ของเรานั้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งเลยก็คือวงจรการผลิตสินค้านะคะ ในการผลิตสินค้านั้นใช้อะไรบ้างนะสองนะคะ วงจรของการบันทึกบัญชีต้นทุน ในการบันทึกบันทึกบัญชีต้นทุนนั้น เราก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกเลยค่ะ บันทึกเกี่ยวกับวัตถุดิบนะคะ ตัวที่สองนะคะ บันทึกเกี่ยวกับค่าแรงงาน ตัวที่สามนะคะ บันทึกเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ แล้วก็ตัวที่สี่นะคะ บันทึกเกี่ยวกับสินค้าสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ นะคะ เรามาดูตัวแรกของวงจรการผลิตสินค้ากันก่อนนะคะ ในการผลิตสินค้านั้นนะคะ จะประกอบไปด้วย อันดับแรกเลย การจัดหาจัดหาอะไรบ้างนะ เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งกระบวนการผลิตนะคะ เราจะทำการจัดหาปัจจัยการผลิตนะ ซึ่งปัจจัยการผลิตของเรานั้นประกอบไปด้วย สาม ส่วนค่ะ วัตถุดิบ แรงงาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ เมื่อได้ปัจจัยการผลิตเหล่านี้แล้ว เราก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ ในขั้นตอนที่สองนะ ขั้นของการผลิต เข้าสู่กระบวนการผลิตของเรานั้นนะคะ โดยการเบิกนะคะ วัตถุดิบมาใช้ทั้งวัตถุดิบทางตรงและทางอ้อมเบิกมาให้หมดเลยนะคะ ตามปริมาณที่เราต้องการผลิตนะคะ มีการนำแรงงานเข้ามา แรงงานในที่นี้ก็คือแรงงานคนนะคะ แรงงานคนที่เรานำเข้ามานะคะ ในการนะคะผลิตนั้นนอกจากคนแล้วเราอาจจะมีการนำเครื่องจักรเข้ามาใช้นะคะ ก็แล้วแต่ ซึ่งนะถ้ามีเครื่องจักรเข้ามานั้น มันก็จะมีส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าบำรุงรักษาค่าน้ำค่าไฟนะคะ ตรงนี้หรือแม้กระทั่งพื้นที่ของโรงงาน นะคะ ตรงนี้เรามันก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราทำการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นการเก็บสินค้านะคะ ในขั้นของการเก็บสินค้านี้ ฝ่ายคลังสินค้าก็จะเอาสินค้าที่ได้มาจากกระบวนการผลิตทั้งหลายเนี่ยค่ะ เอามาทำการตรวจสอบนะคะ ว่าสินค้ามีคุณภาพหรือไม่ ถ้าสินค้ามีคุณภาพนะคะ ผ่าน คิว ซี เราก็จะ เก็บไว้เพื่อให้ฝ่ายขายเบิกไปจำหน่ายให้กับลูกค้าตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ แต่ถ้าสินค้าใดมีตำหนิสินค้าไม่ผ่าน คิว ซี เราก็จะต้องมาตัดสินใจอีกว่าเราจะทำการแก้ไขนะคะนำไปผลิตใหม่ หรือจะเอาไปจำหน่ายเป็นสินค้าราคาถูก หรือจะเอาไปทำลาย อันนี้ก็แล้วแต่นโยบายของกิจการนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราหรือสินค้าที่เราทำการผลิตนั้นเป็นสินค้าประเภทไหน เป็นรถยนต์ เป็นกระจก หรือเป็นชุดนักเรียนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะของกระบวนการผลิตนะคะอ่ะถัดไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างธุรกิจนะคะ ประกอบรถยนต์นะคะ จากตัวนี้นะที่ยกตัวอย่างมาธุรกิจประกอบรถยนต์จะเห็นได้ว่ารถยนต์หนึ่งคันนะด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ รถยนต์หนึ่งคันนั้นนะคะอ่ะเราใช้นะคะส่วนประกอบอะไรบ้าง เห็นไหมคะ จากโครงร่างตรงนี้นะคะ รถหนึ่งคันตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวถังรถด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะก็คือตัวโครงรถนะคะ ภายในรถนะก็จะประกอบไปด้วยเบาะใช่ไหมคะ พวงมาลัยนะ ตัวถัง ไฟหน้าไฟหลังล้อรถ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ได้มาจากโรงงานที่แตกต่างกันนะคะ เราเป็นธุรกิจประกอบรถยนต์ เราไม่ผลิตทุกอย่างนะคะ เรามีหน้าที่สั่งค่ะ ออเดอร์มาในแต่ละโรงงานนะ อยากได้ถังรถนะ ตัวถังด้านนอกก็สั่งจากโรงงานผลิตถังรถยนต์นะ เมื่อได้ถังเสร็จแล้วเราก็เอามาทำการประกอบนะคะ โดยมีแรงงานคนเป็นผู้ใช้น็อตประกอบในแต่ละจุดนะคะ มีแรงงานเครื่องจักรนะคะ ตรงนี้ใช้เครื่องจักรมาช่วยในรายการผลิตเพื่อที่จะให้นะการผลิตสินค้าของเรานั้นทันเวลานะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะ ทั้งคนทั้งเครื่องจักรนะคะบางจุดเนี่ยค่ะ เครื่องจักรเข้าไม่ได้ก็ต้องใช้คนนะคะ เอามาประกอบเพื่อให้ได้รถออกมานะ ตรงนี้จะเห็นไหมคะ ว่ามีคนนำอะไรคะ น็อตไปหมุน หรือเอาเครื่องจักรไปวาง เพื่อที่จะให้นะคะ เอาไม่ ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยนะคะ เอาตัวเครื่องยนต์นะ เอาเครื่องยนต์ไปวางเพื่อที่จะเอาไปทำการขันน็อตไปตรวจสอบอะไรก็ว่าไปนะ หลังจากนั้นได้แล้วนะคะ ก็จะผ่านเครื่องจักรมาตามรายการผลิตเห็นไหมคะ รถหนึ่งคันยังไม่มียางรถยนต์เลย มันก็จะต้องไหลไปตามสายพานไปเรื่อยๆนะ หรือไหลไปตามลายการผลิตไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ประกอบออกมานะคะ เป็นรถหนึ่งคัน เมื่อได้รถยนต์หนึ่งคันแล้ว เราก็จะต้องมาทำการตรวจสอบนะคะ ว่ารถ นะคะได้คุณภาพไหมโดยการเอาไปทดลองขับนั่นเองนะคะตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการตรวจสอบแล้วรถได้คุณภาพนะรถเหล่านี้ก็จะไปนะเก็บไว้ที่คลังเพื่อที่จะรอให้ศูนย์นะจำหน่ายรถยนต์ในแต่ละจังหวัดแต่ละศูนย์มาทำการเบิกไปให้กับลูกค้าตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะเป็นธุรกิจตัดเย็บเสื้อผ้าจะเห็นได้ว่าในการจัดหาวัตถุดิบนะกระบวนการจัดหาส่วนประกอบ ในการผลิตของเรานั้น นะคะวัตถุดิบที่เราใช้เป็นผ้าเป็นกระดุมเป็นด้ายนะคะมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรนะคะตัวจักรเย็บผ้านะคะซิป นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นส่วนประกอบนะคะในการผลิตนะคะ หรือการตัดเย็บเสื้อผ้านะสิ่งสำคัญเลยก็คือแรงงานคนนะคะ คนที่เป็นแรงงานตัดเย็บนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนประกอบในการตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยนะคะเราก็จะได้สินค้าสำเร็จรูปออกมาในรูปของชุดที่เราต้องการเป็นเสื้อเป็นกระโปรงแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไรก็ตามนะคะเราทำการผลิตแล้วยังไม่เสร็จสิ่งเหล่านั้นนะตัดเย็บเสื้อมาแล้วนะคะแต่ยังไม่ติดกระดุมนะคะตัดกระโปรงมาแล้วแต่ยังไม่ใส่ซิปนะสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในรูปแบบสินค้าระหว่างผลิต นั่นก็คือส่วนหนึ่งของสินค้า คงเหลือของกิจการของเราด้วยเช่นกันนะคะสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นนะคะวงจรนะคะ การผลิตนะหรือวงจรต้นทุนการผลิตทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นนะคะในวงจรผลิตสินค้าที่กล่าวไปนะคะตรงนี้เราก็จะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่า นะคะวงจร การผลิตสินค้านั้นนะคะจะสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดปัจจัยการผลิต ซึ่งปัจจัยการผลิตนั้นจะประกอบไปด้วยวัตถุดิบแรงงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะเข้าสู่กระบวนการผลิตเมื่อผลิตแล้วก็จะได้สินค้าสำเร็จรูปออกมาไปเก็บที่คลังสินค้าเพื่อรอนะคะเอาให้กับฝ่ายขายเบิกไปให้กับลูกค้าตามออเดอร์ที่ สั่งมานะคะตรงนี้เป็นวงจรการผลิตสินค้านะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะเราจะกล่าวถึงนะคะวงจร การบันทึกบัญชีนะคะตรงนี้ก็นะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ จากตรงนี้นะคะหลังจากจบคลิปแล้วนะคะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะว่าคลิปของเรานั้นอธิบายไปแล้วเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูธัญรัตน์ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ